อืม
ต้องซบด้วยเหรอลูก
ห่างหลายวันคิดถึงจัด
อืม อืม เอายิ้มไป ชอบยังชอบยังชอบยังซบยังเอากอดกอดแล้วเอาเอากอดแล้วโอ
โอ้ ชอบชอบ โอ้้ยคิดถึงกันมาก
กอดกอดแล้วโอ้ เอากอดแล้วกอดแล้วดูดูเขาก่อน
กอดพ่อเขามองมองอันนี้
อืม โอ้ รักลูกรักลูก
ไปเป็นอาทิตย์
คิดถึงเหรอ คิดถึงพ่อจ๋าเหรอครับ ไม่งอนนะวันนี้ไม่งอนนะ โอ้กัดฟันเลยแหละ อืม เด็กน้อยเอ้ย
ยิ้ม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  ยิ้มใหญ่เลย
ทำไมทำไม
คิดถึงจัดเหรอไม่เจอกันนานเหรอ เขาซบกันยังไงนะพี่
ซบยังไงซบพ่อจ๋ายังไงลูก ในซบเนี่ยโอ้
โอ้
ซบโอ้
ยซบ
อืมนี่ก็ว่าเรียกเรียกซบโอ้ อืมรักรักลูก รักหนูนะ
อืม ไหนลุกขึ้นมาคุยได้แล้วซบให้ดูใหม่ได้ไหมคะ ว่าไง ยิ้ม คิดถึงจัดอ๋อนี่ซบเหรอกอดด้วยดูมือ ชอบอ๋อชอบอ๋อนี่เขาเรียกชอบ อือหือขี้ออนชอบชอบ ยิ้มหวานด้วยเกินเบอร์ไปไหมเธอ
ครับครับทำไมหายใจเลยเนาะเมีย
ไหนพ่อบอกให้ซบ
ทำ อ่ะก็จากตรงนั้น
อ้าวยิ้ม ดูทำหน้าเยาะเย้ยเหรอคะ
ขันเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขันเหรอ
วันที่สองเดือนเจ็ดดูเลยความคัน ความให้พ่อเก่าความอ้อนยิ้มเคิม จะซบอะไรกันขนาดนั้นพ่อไปทำงานมาเหนื่อยมากอะ น้อง หาแม่ไหม หาแม่ไหม อันนั้นแหละอะชอบ
ครับครับลูก
อะคุยอะไรกันโอ้กอดโอ้คิดถึง
อ๋อคิดถึงคิดถึงจ้าไม่ลูก
คิดถึงมากไหม
ขั้นตรงไหน
ลูกขันอ๋อให้พ่อเกาให
อ่าพ่อ้จ๋าครับ
โอ้ชี้ชี้อาชี้เหรอคะเก่งจังเลยน้องเก่งขึ้นเยอะเลยลูก
อืม
ไหนซบพ่อจ๋ายังไงคะ พ่อบอก
อ่าซบพ่อจ๋าหน่อยครับพ่อจ๋าคิดถึงซบพ่อจ๋ายัง อ่าซบซบเนี่ยอ่าซบพ่อจ๋ายังซบโอ้อ่าซบซบโอ
อ้าว้ไอ้กอดด้วยอื
อ๋อซบโอ้ โอ้ยิ้มยิ้มโอ้ครับครับครับลูกครับโอ้
ม อืม
รักคิดถึงดิคิดถึงดิ อยากคุยแย่แล้วเอ้ยลูกเอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะทำไม พ่อจ๋ากาวอ่ะ
ชี้ชี้เกา
อืม อืมอืม
สอนเต้นเต่างอยเป็นแล้วนะ โซ
อืม
คิดถึง
แล้วพ่อจ๋าอุ้มมือเดียวพ่อจ๋าไม่แขนลูกพ่อจ๋าต้องอุ้มสองมือ อืม
ยิ้ม ยิ้มใหญ่เลย
โอเคลูกนะไป